ทองตำลึง หมายเลขแปดรัชตะประชาสินหมายเลขสิบ ภูวรักษ์คำสิงห์
เปลี่ยนมาออกบอลเร็วๆ ไปเปลี่ยนเร็วๆ เก็บไปไปแกเล่นอ้อมหลังแล้วอ้อมหลังแล้วดีมากไป ฮึบเรียบร้อย
โอ้ยไม่ถึง โอ้ย มันต้องได้สักลูกดิ
ลูกนี้ให้เป็นเครดิตของ
นะ
มันไม่มีใครเติมแถวสอง
อืม
เฮ้ยอย่าให้บอลตกดีเก็บให้ง่ายสุดบู ให้ง่ายให้ง่าย ให้
ไปดิ
เข้า
โอ้ยนี่เห็นไหมมันขอลูก
ครับหมายเลข
มันขอแค่ลูกเดียวเขาจะ
ห้าครับ
มันขอแค่
กิตติพัฒน์บุญด้วง
ต้นน้ำต้นน้ำยิง
ทำประตูที่สองให้
เปลี่ยนออกไปขยับฮึบแทง
ให้
เออแค่นั้นแหละไป
ได้แล้วโบเรื่องนี้
เข้าวัดให้เลยให้เลย
ให้ให้
โอ้จัน
โอ้
จัน
กูเหม่อ
ตรงกลางหายไปไหนคุณโว ให้ง่าย
คุณเว้ยให้ต้นน้ำง่ายกว่าเมื่อกี้
ข้างหลังตัวคุณ
ครับหมายเลขห้าครับ นะพิญญพัฒน์กิ่งคล้ายทำประตู
ตัดสินใจไม่ขาดไง
ขยับไปลูก ต้นน้ำข้างบนได้
ไปเลยข้างหน้าดิ
ไป เดี๋ยว เก็บไม่ได้ไป
ให้
เดิน เล่นดิเล่นดิโชว์
เล่น
เออ
ให้
แทงดีมาก
ไป โอ้แค่นี้แหละ สวยอันนี้สวยจริง
หมายเลขห้าครับ
ไปขวาว่าง ไปผู้คนเดียว
โอ้ ทันทันทันโอ้ยไม่ทันเลย
ครับ ผมจะขอ อนุญาตผู้ตัดสินเบอร์สี่ผมยังไม่ได้ลงเลยครับ จบจบการแข่งขันนะครับในคู่นี้ครับ
บอกว่าท้องเสียไม่ให้กินตาม รายการได้แบงค์กล้าเล่นเล่นให้มันสนุกกันแบงค์ เราซ้อมยังไงเล่นอย่างนั้นเลย ด้านในภูมิเป็นคนเปล่า
มากรถเรียบร้อยเรียบร้อยยิง
โอ้ยเข้าไหมวะ เฮ้ยเลื่อนเข้าอ่านลงไปสอนให้เร็วดิ ก๊อฟลุย เฮ้ยเพื่อนไปโน่นแล้วไอ้ภูมิทำไรยืนมอง ทำไรไอ้หนู
เอ้ให้เร็ว
กล้าลุย ชิงเล่น
สวย สวย ไปดิพี่
เนี่ย
โอ้ย
สวยจ้า
เฮ้ย ไปไปจับโอ้เล่นไป หลังเข้าแล้วจ่ายทำไมล่ะพี่ หลังเข้าแล้วจ่ายทำไม จ่ายที่ว่างดิ เขาก็พลิกบอลหนีเองง่ายๆเลย พลิกบอลเองเหมือนกันแต่เองลงไปเล่นพวกเองไม่กล้าเล่น ฮะ ไม่กล้าก็จบดิ อิว โอเคโอเคเยี่ยม ชุดนี้ถือว่าเยี่ยมเลยแหละ ไปนะ เห็นไหม
แม่ โบ๊ทลงปะเนี่ยไม่เห็นอะ
ไงไปเล่นปีกซ้าย อ๋อเล่น
ตามตำแหน่งเลยไอ้แน็กแทนไป อ่านจังหวะดีๆ ด้านในด้านใน
สวย สวยเออ
มันไม่อ่านจังหวะแรก ผมก็ให้มันเปลี่ยนลายตัวนะทำไมมันเปลี่ยนตัวแสดงว่าตัวไม่ออก ฮะ ไอ้ก๊อฟใช่ไหม ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟ มา
สวย สวย สวยโอ้ยสวย สวยมากโอ้โห
ที่ไหน ก๊อฟ ลุกเร็วเรียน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 เลย
โอ้ย
เข้าบอลเห็นเปล่า เพราะอะไรเข้าบอลใน
ไม่ช่วยเลยเสียเวลามา
เอ้าเองกระโดดหลบทำไมกระโดด
ตรงนั้นแหละใกล้มองไม่เห็น มันมองไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ยทำเร็วได้เปล่าเล่นเร็วได้เปล่า เย้ เย้
เร็ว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 
เล่นเร็วจะเล่น
ไปแล้วไปแล้วจัง ไปแล้วบอล
อย่าถอย
แก้ไขได้หน่อย
เด็กเราอ่ะ ไม่เคลื่อนมันจะจ่ายได้ไงเคลื่อนหนีพื้นที่ ดีป่ะ สวย เห็นเปล่า ไอ้เก็บเนี่ยอย่าปล่อย เดิน หมดเวลาแล้ว เหนื่อยก็ออกเหนื่อยจะออกเหนื่อยจะออกก็เสร็จสิ เอาโอเค ไปไป
จะทำแบบเอ็มบัปเป้
โอเคอ่ะ เดี๋ยวเจอมากินน้ำเสร็จแล้วมายืดเร็ว เดี๋ยวประชุมทีเดียวมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
โบทนะครับถ่ายทีถ่ายเดียวได้ครับถ่ายคู่ได้
นนท์
เตะลูกหนึ่งสอง
กล้องนู้นกล้องนู้น
โอเค เตะลูกเตะตรงนี้หนึ่งสอง
รู้สึกยังไงบ้างครับกับเอ่อวันนี้สองแมตช์
รู้สึกดีครับ
คนละที่ด้วยครับ
รู้สึกว่าเล่นดี ตอนนี้ได้ยิง แมตช์ที่แล้วได้แอสซิสต์ ตัดภาพแมตช์นั้นแล้วก็แมตช์นี้
ไม่ตัดขี้เกียจ ไม่ตัด
ตรงนี้ ตรงนี้ตอนโบทแอสซิสต์ ตรงนี้ ตอนโบทยิง ไม่ไม่มีเสียง
ลูกจิ้มปลายเกือกนะพ่อสอนไปดูคลิปได้เลยพ่อสอนให้
โบ๊ทปิดคลิปให้ด้วย
ทำไมยุงมันดูเยอะๆจัง
เออยุงเยอะเร็วๆปิดคลิปเร็วๆยุงกัดไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
กล้องตัวเองนะอันเนี้ย
N O N G ด้วยข้างบน
<laughs> หน่องโบ๊ท